ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระรุ่นสมบัติพ่อนะครับผม ของหลวงพ่อหนุนนะครับ หลวงพ่อหนุน สุวิชโยนะครับ สุวิชโย นะครับผมวัดพุทธโมกขพลารามนะครับผม พุทธาภิเษกนะครับในงานปริวาสนะครับ17 มกราคม 2561 ณ วัดพุทธโมกพลาราม นะครับหลวงพ่อหนุนเป็นประธานปลุกเสกนะครับ รวมกับพระภิกษุที่เข้า ร่วมในงานปริวาสกว่า 400 รูป นะครับรุ่นนี้ผสมวัตถุมวลสารเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่น กระเบื้องหลังคา 12 นะครับหลังคาศาลา 12 ไร่นะครับ ซึ่งเป็น นะครับศาลาที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ ใช้เสก นะครับ คาถา ใช้เสกยันนะครับเกาะเพชร ฉะนั้น นะครับหลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อหนุนบอกว่าก็จะทำให้เกิด นะครับมีเทวดาขึ้นลงตรงนั้นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทำให้ พระรุ่นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ตามไปด้วยนะครับผม นะครับ ข้างหน้าก็เป็นรูป สมเด็จ พระพุทธเจ้าปฐมข้างหลังก็เป็นรูปของหลวงพ่อหนุนนะครับผม แล้วก็ใช้พวกมวลสารว่านต่างๆ 9,000 ชนิด นะครับ พระผงกุวัดพระธาตุเชิงชุม ผงจักรพรรดิหลวงปู่ดูผงพายกุมารหลวงปู่ทิม นะครับ สำคัญก็คือใส่กระเบื้องนะครับที่ นะครับใช้ยันเป่าวิหารที่ศาลาที่เป็น เป่ายันกอเพชรนะครับของหลวงพ่อฤาษีดำมาหลายปีหลายสิบปี ฉะนั้นศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับผม นี่เป็นด้านหน้านี่เป็นด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นรูปของหลวงพ่อหนุน นะครับหลวงพ่อหนุนถ้าไปฟัง ประสบการณ์ที่ท่านเล่านะครับก็ มีประสบการณ์ นะครับ ทางด้านของมโนมยิทธิแปลกๆเยอะแยะนะครับอย่างเช่นมี พระโมคคัลลานะมาสอนท่านก็เลยตั้งชื่อวัดนี้เป็น นะครับ พระวัดพุทธ นะครับจริงๆจะพูดท่านจะตั้งเป็นโมค พระโมคคัลลานะก็กลายเป็นวัดพุทธโมกขพลารามนะครับชื่อก็ใกล้เคียงกัน นะครับมีพระสังกัจจายมาสอน ท่านอะไรต่างๆนะครับเหมือนกับสมัยหลวงพ่อฤาษีดำที่ ท่านขึ้นไปบน นิพพานแล้วก็ พุทธเจ้าองค์ปฐมก็นั่งบนตัวท่านนี่ครับข้างหน้านี้ก็เป็น รูปพระเจ้าปฐมนะครับปางจักรพรรดินะครับผม ต่อไปน่าจะมีราคาแพงมากนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001โทษทีลืมบอกไปนิดนึง รุ่นนี้องค์นี้มาพร้อมกล่องนะครับมีกล่องเดิมๆนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ